ทำบุญเด้อว่าซั่น
อืม
เออทำบุญใช่ล่ะพ่อที่พาไปว่าซั่นก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยเห็นตัวนี่ล่ะมันขึ้นมา
อืมได้เห็นเลขขึ้นมาจากโตก็
แม่น ว่ามันหกตัวพุ่นละ
ปาดรางวัลที่หนึ่งบุตรนั้น
เออ สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดตัวเจ็ดนี่คือเลขหนึ่งครับเพราะว่ามันบ่ยาวคือตัวกัน
ครับ
ตัว
อืม
ครับ
นั้นมันยาวเลยครับบัดนี้ตัวนี้มันสั้นลงจักหน่อย
ค่ะ
มันคือบ่คือเลขยาวสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดผมได้ตีเป็นหนึ่งอีก
จ้ะ
สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหกเก้าว่าซั่น
สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหกเก้าโอ้มันเจ็ดโตตัวบัตรนี่
ครับ เอาก็ไล่เบิ่งเอาเอาหนึ่งออกเพราะว่าตัวนี้มันมันเป็นเจ็ดเนี่ย
อืม
แต่ตัวนี้ก็แต่มันยาวกว่ากันตัวนี้นะหัวมันน่ะหัวตัวที่สองมันสั่นนะตัวตัวแรกมันยาวอยู่สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดผมตีที่แรกวันนี้เอ๊ะที่เลขหนึ่งแท้พ่อพ่อที่ถือผู้มีดวงเขาที่ถือดอกเออก็เลยว่าตีสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหกเก้า
จ้ะ อืม
เบิ่งดูอยู่ท้ายรถข่อยน่ะ
สี่ ศูนย์
<laughs> เอาอย่าไปเสี่ยงข้างหลายเด้ออย่าไปซื้อข้างหลายเด้อ
เจ็ดหกเก้าเอาสามตัว
สองเจ็ดหกเก้าเด้หังข่อยน่ะ
รถเฮาเลย
หนึ่งเจ็ดหกเก้า
เจ้าเบิ่งนี่ เจ้าได้หนึ่งแม่นบ่
แมน
หนึ่งหกเก้า
อยู่อยู่ทะเบียนรถสองเจ็ดหกเก้าเจ้าได้หนึ่งเจ็ดหกเก้า
เราก็เจ็ดหกเก้า
ครับ
อืมแปลกอยู่ดิ
นั่นแหละ
อืม
ค่ามันหมาน
สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกเก้า
หาศรัทธายังไงมาแอมซอยนะ
อืมสีแอมคือสิ
เอา
เฮ็ดเอา
ปู
แอม
แอมสะก่อน
แอมจังขาดมัน
แอมสะก่อนเป็น
กระเบี้ยงบ่ปูขาดหินอ่อนครับตัวนี้
โอ้แอมแอมซ่องละเท่าใด
ช่องละร้อยสร้างเขาตีนะช่องละร้อยช่องละร้อยก้อน
ซ่องละร้อยก้อน
มันสองพันครับอยู่นี่สองพันก้อน
ซ่องละร้อยก้อนมันเป็นเงินจักบาท
สองพัน สองพันกับประมาณหกพันกว่าบาทนี่แหละ
ต่อช่อง
ทั้งหมดร่วมหมดเลยร่วมอิฐมันหกบาทครับ
หกบาท
หกบาท
คนเล่าไล่ตะคาอันเอ็ด
อ่า
ค่าอิฐ
บอก
อ่าค่าอิฐ
ก้อนละหกบาท
หกบาทสองพันก่อนพอดี
สองพันก้อน
แม่นกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดซอง
ยี่สิบเอ็ดซ่องเอาไล่คำนวณออกมาดูบาทนี่
ผมคำนวณแล้วมันสองพันนี่แหละมันเกินอยู่ดอก
สองพันก้อนเป็นเงินเท่าไหร่
แม่น โอ้ยมันวันละหกบาทมันเป็นเท่าไหร่วะ
สองหกสิบสองแสนสองบ่
บ่ถึง
หรือหมื่นสอง
หมื่นสอง
หมื่นสองบ่
เอาคิดดู
จังไง
เดี๋ยว
เอาขณะนี้มาเจอกับสร้างนะครับสร้างแล้วกำลังคำนวณอิฐบล็อกนะครับสีแอมบะสั้น
หกคูณ
ที่แอมซาร่านี่บ่
สีแอมสลา
สองพัน เท่ากับหมื่นสอง
หมื่นสอง
ครับผม
ค่าบล็อกนี่ละเอียดไปนี่
อันนี้บล็อกละเอียดแล้วหมื่นสองนี่ปูนจักสอบจักบาทซุมื้อบ้านเฮาต้องถามปู
หมื่นสอง
บนร้อยเท่าใดบ่รู้จัก
คูณเสีย
อืมต้องคันเฮาซื้อส่วนมากมันอยู่ในบิ๊กซีนี่ดีถูกอยู่ดอก
ร้อยห้าสิบ
แต่บ่ฮู้นำเพิ่นเรื่องค่าปูนน่ะแต่มื้อนั้นถามเขาแล้ว
อืม อืม
ค่าอิฐนั่นน่ะ หมื่นสอง ผมอยู่ได้อยู่เอารางวัลที่หนึ่งก่อนเนาะ
ครับ
อืมรางวัลที่หนึ่งละอันเจ้าฟันนี่ล่ะ
ครับเอารางวัลที่หนึ่ง เอาขณะนี้ก็บอกบุญมายังญาติยังโยมลังพี่ยังน้องเด้อครับเด้อเดี๋ยวนี้สร้างนะครับสร้างประจำอยู่นี่มันบ่ครับ
ครับ
เจ้าหน้าตาคือปู่แต่น้องชายเราบ่
อืมน้อง
ฮะ
ต้องใช้
น้องชายมันบ่
แม่นผมบวชอยู่นี่ล่ะ
อืม
สิบสองปี
สิบสองปี
ว่าสิบสองเป็นแล้วต้องหกหกสองสิบสองเออแม่น
อืม
อืมตะกี้บวชอยู่นี่
เอามื้อนี้บ่เห็นปู่ มาเห็นน้องชาย
น้องชายปู
น้องชายปู่
ปู่บุญมี
เนี่ย ปู่
อืม
ตราเสือ
บุญมีเพิ่นก็อยู่หั่น
บ่เราย่างอยู่บ่
เราเรามาอยู่เรามาอยู่
อยู่หั่นนะ
อืม
บาทนี้
ซื้อเอาค่าหมาน
อืม
ซื้อเอา
นั่นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เราเขียนให้ดีบาทนี่
ที่ว่าน่ะ
เขียนเขียน
อืมเขียนให้เด้อเจ้าเห็นจังใด
ค่ามันหมาน ใช่
เขียนให้แน่ ฝันได้รางวัลที่หนึ่งหกโต
ค่า ค่าตะไคร้แล้ว ให้โชคเนาะ
แม่น
ครับ
มาที่เขียนให้
เดี๋ยวเขียนวันที่ก่อนค่ะ
เออ
ซื้อว่าจังไหนจ้ะ
วิทยวัฒน์
วิทย์
เซียน
วิทยวัฒน์
สร้างสร้างวิทย์ก็แล้วกัน
วิทย์วิทย์ ช่างวิทย์เนาะ
ช่างวิทย์ ช่างวิทย์
ถือกมาถวายอยู่นี่รถว่าต้องไปน้ำหาข่อย
ครับ
ว้ายกันเถือกันน้ำหารถแล้ว
เอาให้ผู้เดียวแล้วรถ
ให้ผู้เดียวเห็นเนาะ
จ้ะ สร้างวิทย์
อันนี้ค่ามันหมานเนาะ
ฟันได้รางวัลที่หนึ่งหกโตเนาะ
เนียน
จะโชคดีนี่แหละเนาะข่อยมาข่อยก็ได้เลขน้ำเจ้าโลด
สี่ ศูนย์
ว่าได้จังไดมันเข้ากันนะ
ตัวนี้มันยาวจังซี่เด้
อืมเออเอาเขียน
อ่า มันตัวนี้มันสั้นเห็นนะ
อืม
อืม
นี่ก็เลยตีเป็นหนึ่งนะ
คันสิ คันห้าเป็นเจ็ดเจ็ดก็จักสิวางได้เนาะ
อ่า อ่าข้ามเป็นเจ็ดเจ็ดเพราะว่ามันก็
อืม
เอาเตียว
เลยบ่ฮู้จักนะ
เอฟ ซีเตียวเด้อ
บัดนี้หกเก้ามันเขียนมั่งสิมันร้อยมั่งสิ
โอ้มันอยู่แบบลักษณะนี้
เออมันอยู่ลักษณะนี้ อ้าวบัดได้กันเอา
เออ
สี่ศูนย์เจ็ด
ตัวนี้บ่มีเด้แต่ผมเลยว่ามันเป็นค้านเป็นเลขหนึ่งผมเลยเอาหนึ่งใส่ซื่อๆ
อ่า จ้า
เอา
โอ้อยู่นี่เป็นตัวตัวกีดีนี่แท่นเจ็ด
นี่มันมีซ้ำนี่ เออค้านมีแท่นเจ็ดนี่มันมีซ้ำนี่หนึ่ง
อืม
ค่ะ
แต่อันตัวนี้มันสั่นนะก็เลยว่ามันมันสั่นค้านเป็นเลขหนึ่งก็เลยว่าจังซี่นะ
อืม
ตัวนี้มันยาวเห็นบ่ตัวนี้มันสั่น
อืม
นั่นแหละ
อ้าว
ค่ามันเข้ากันก็ซอยกันเอา
อยู่ในความฝันเห็นจังสี่ล่ะติ
แม่นเห็นจังซี่ล่ะ
เห็นจังสี่
สัตว์ๆก็เลยได้มาทำบุญ
เอาเพิ่นจับเป็น เพิ่นจับเป็นคู่เป็นคู่ให้อยู่ตัวนี้
อืม
สิเป็น
นั่นแหละอ่ะ
สี่ศูนย์แม่นสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดหรือว่า
คุยกับอาจารย์เพิ่น
อืม
หกเก้าก็ได้เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเจอการมัน
แล้วแต่
ฝันว่า
ตรงกันเอาใส่
ฝันว่าไอ้ไข่บ่คือคือไอ้ไข่นี่แมันบ่
คือคือไอ้ไข่เล็กน้อย
อืม
คือแต่ไข่นั่นล่ะ
บางคนสิจับคู่วันให้ห้า
เอาจับคู่บัดนี้เอาละมันนี่จับคู่ได้พี่น้องบัดนี้เอาอ่า
อ่ะสี่ศูนย์เจ็ด เจ็ดแต่ข้างตัวเจ็ดนี่คือเลขหนึ่งก็เลย
เอาให้เจ้าจับ
เอาเอา
เลยสั่ง
คู่ให้นะ
จับคู่ด้วยป่ะนี่
จับคู่ให้แน่จ้ะ
หกเก้าสัน
สร้างเจ้า จับ
จักสิจับจากใดเนาะ
เฮาสิซื้อแบบใดบัดนี้
จับคู่เจ้าเอาสี่ศูนย์
การแม่นผมซื้อนี่ผมก็สิซื้อสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดหกเก้าสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดตัวนี้ก็เลยเป็นหนึ่งหกเก้านะ
จ้ะ
คันซื้อนะ
เอาแล้วเอาแล้วมานี่เขียนด้วยป่ะนี่
เอาบอบอให้เราจับให้ให้เรา
อืมคันคัน คัน
เอาจับ
จับให้
ผมสิ
เอาเอาจับ
ทั้งใต้
คันผมสิซื้อลอตเตอรี่นะมันสิซื้อแบบนี้
ครับ
จ้ะ
เจ้าสิมีตรงมากอยู่คู่ใดคู่หนึงนี่
เออ หนึ่งศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกเก้ามันว่า
อืม
สี่ศูนย์ เจ็ดหนึ่งหกเก้า
นี่คือลอตเตอรี่
เออเออคือลอตเตอรี่ครับ
เอาบาทนี้จับคู่เป็นสองตอนดูบาทนี่สองสองสามคู่มีบ่
ขันแม่นขันแม่นจับคูณบ่
อืมเอามาจับคู่ทั้งเทิงแถว
ค่ะ
เอาปากกาก็บ่ได้เนาะสั่น
เทิงเหนียวเจ้าเฮ็ดเป็นคู่ลงมานี่
เอาเอา ทางไม้เออ
อืม
เออ
จับมันที่ได้หนึ่งคูสองคูสามคู
อืมอ๋อ
อ่าศูนย์ สี่ เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด เจ็ดเห็นบ่
อืม
จ้ะ
เจ็ดหกเก้า ตัวนี้ก็ได้เนาะมันกลับกัน
จ้ะ
นั่นนะ เจ็ดหกเก้า
เอาขยายออกมาแล้วได้
เอาขยะนี่
อืม
ตัวมากแท้ๆก็ว่านตัวนี้แหล้วเนาะ กันบ้านนั้น
ใช่ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะบ่
วงกลมเลยนะเจ้า
โอ้สี่ศูนย์เจ็ด
นี่คือตัวมากครับ
อืม
นี่คือตัวมากอยู่
กับเจ็ดหกเก้า
อ๋อ
อุ้ยเลขรถเขาเลย
นี่ละ
เลขรถคันที่มานี่เดี๋ยวนี้
นี่คือตัวมากซื้อๆด้วย
จ้ะ
อ่านั่นน่ะ
เอาละวันนี้
นี่คือลอตเตอรี่พวกเจ้าสิซื้อก็ซื้อขันมานแล้วก็มา
ครับ ครับ
จ้ะ
ขันมานแล้วก็มาซอยเอี่ยมซอยปูห
คิรับ
นอ่อนเด้อ
เห็นมาสั่งซอยกันติ
อืม อืม
อ่าว่าว่าเอาไปยัง
จ้ะ
ว่าต้องไปฐานถวายหมองอื่น
ค่ะ
อืม
อ่าวิทยวัฒน์ อ่า
อาจารย์วิทย์ก็แล้วกัน อาจารย์วิทย์เอาละวันนี้บัดนี้จับคู่ไหม
แต่เก่าเคยเข่าเด้ แต่เก่าเคยเข่าเด้เต็มเต็มเลย
อืมให้ให้ละวันนี้จับคู่ให้เด้อพี่น้องบัดนี้เอารอแป๊บ
เอาหน้าไม่แต่ว่าหกตัวไม่ได้เขียนให้
รางวัลที่หนึ่ง
จ้ะ
นี่รางวัลที่หนึ่งเด้อเนี่ย
ค่ะ
ออกอีดีแล้วพอ
เลขสร้างวิทย์
สั่งวิทย์อาจารย์วิทย์พอเราก็สิเป็นจานบุละ
อืม อาจารย์วิทย์เดี๋ยวไป
จานวิทย์เนาะ
ซื้อซื้อแล้ว
ซึกแล้วก็เป็นจานนั่นละ
สึกแล้ว
เดี๋ยวที่เขาอีกอยู่ระเบิดพระละผลละ
อืม
ครับ
อืม
เอาอันเปิดไปอันเจ้าเขียนให้หกตัวดูบ่านี่อันฟันน่ะ
นี่ครับอันนี้คือฝัน
จ้า นั่นล่ะ
นะครับอ๋อ
อืมนี่
นี่นี่ตัวตัวเจงมันที่ฝันตามนั้น
ที่ฝันใด
ค่ะ
นี่
นี่เราเห็นแบบนั้น
อืม
เราเห็นสี่ศูนย์
นี่คือเห็นแท้ๆ
เห็นสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดหกเก้า
แมน
อืม
เด็ก
สี่
เป็น
สร้างวิทย์
ศูนย์เจ็ดเจ็ดหกเก้า
เป็นคือคือกุมารนี่ติ
กุมารหน่อยนะ
กุมารน้อยมาบอกเลยมันเนาะเรียกเรียก
กุมารน้อย เสียไอ้
หก
กุมาร
ไข่แต่ตัวเนาะ
ตัวน่ะ
หูจักซื้อบ่
สร้างบารมีนำกัน
ค่ะ
หูจักซื้อเล่าบ่กุมาร
โอ้ยคืออันไอ้ไข่นี่ล่ะเราก็บ่ได้ว่าอิหยังจักเที่ย
อืม
อืม
อืมแต่ก็ผมก็ถือไว้อยู่นะซุมกุมาร
อืมทั้ง
คือตะไคร่นั่นล่ะ
อืม
เอา
จ้ะ
ผู้ เอฟ ซี เคยตาม
ค่ะ
ครับเอาปีนไป
ตามเบิ่ง
ปีนไปนานั่นบาดนี่
อ่าตาม
นา
น่าจับคู่
เบิ่งได้
นาเพิ่นสินาเพิ่นสิลงทุน
น่าสิลงทุนบาทเนี่ย
หวยใต้ดินอำมรา
อืม
ค่ะ
อุดรบอกนำเนี่ย เจ้ามือใหญ่
เนี่ย
ครับมาเบิ่งนำกัน
ขีดเส้นใต้สีแดงคือตัวหนักแม่นบ่
หนัก
ตัว
แม่น
สุดแล้ว
หนักตัวเพิ่นมัก
คันแม่นนั่นสร้างวิทย์ซื้อนี่ซื้อคู่ใดหนักที่สุด
สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดหกเก้าที่จับคู่กันหนักที่สุด
อืม ค่ะ
อืมมันมีแต่เกรดเก่าเนาะ
แม่น
อืม
เจ็ดเก้านี่
มันออกไปแล้ว
หกเก้านี่เขาซื้อตัวล่างสิดีแล้วหกเจ็ดตัวเจ็ด
อืม ค่ะ
เด่นล่างแบบ
หกเก้านี่
ตัวเนี่ย
หกเก้านักล่าง
ตัวนี้สิหนักบน
จ้ะ
มันออกวันหยังก่อน
ว่าวัน
วันจันทร์
มันจันทร์
จันทร์ที่ล่ะครับ
แม่นหนักบน
ครับ
อันนี้หนักล่าง
ครับ
มาจับเอาตัวนั้นนะพวกเจ้าเอาเบิ่งเอาละ
จ้า
ครับ
อ่ะ
มันสิดัง
เอาเอา
ขอบคุณมากๆ
แห้งหมดครับผม
เอาขอบคุณสร้างวิทย์หลาย
ค่ะ
ๆ
ฮอด
สร้าง
ครับผม
กรุงเทพ
วิทย์น้องไส้ปู
อืม
มาช่วยกันทำบุญ
เราเป็นน้องไส้ปูจ้ะ
อืม
แต่ก็เป็นสร้างไม่เฮ็ดอยู่นี่แม่นบ่จ้ะ
เฮ็ดอยู่นี่นะมาอยู่นี่นะแต่ก่อน
เฮ็ด แต่ก่อนบวช